สวัสดีค่ะ มะพร้าวเป็นผลไม้มากคุณค่าที่อยู่คู่คนไทยมายาวนาน แต่ด้วยข้อจำกัดที่เป็นผลไม้เปลือกแข็ง จึงทำให้การนำไปปรุงเป็นอาหารเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยาก แม้แต่น้ำมะพร้าวสดยังต้องปอกเปลือกชิ้นหนาๆออกก่อนทำให้เราไม่ได้ลิ้มรสชาติของมะพร้าวบ่อยนัก รายการเพื่อนคู่คิดในวันนี้จะทำให้การรับประทานมะพร้าวเป็นเรื่องง่าย ด้วยสิ่งประดิษฐ์ของผู้แทนธุรกิจช่างคิดคนนี้ค่ะ
คือเริ่มต้นมาจากที่ เราทำเครื่องเจาะมะพร้าวได้สำเร็จ ถ้าเราสามารถช่วยแม่ค้าพ่อค้าหรือว่าบริษัทต่างๆ ต้องการน้ำมะพร้าวเราก็น่าจะคิดต่อยอดอีกครั้งหนึ่งก็โดยการคิดเครื่องผ่ามะพร้าวสามารถทำให้มันง่ายขึ้น
คุณสมสิทธิ์ได้คิดค้นนวัตกรรมที่ช่วยทุ่นแรง ซึ่งทำให้สิ่งประดิษฐ์นี้ได้รับรางวัลเทคโนโลยีเครื่องจักรกลยอดเยี่ยมอันดับที่ 2 สาขาเครื่องจักรกลการผลิต จากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำปี 2555 อีกด้วยค่ะ สิ่งประดิษฐ์ของคุณสมสิทธิ์ที่คิดค้นขึ้นมามีหลักในการทำงาน แล้วก็มีจุดเด่นอย่างไรบ้างคะ
การทำงานของเครื่องนะครับ เครื่องนี้ประกอบด้วย3ส่วน ส่วนที่เป็นเครื่องผ่ามะพร้าวเนี่ยเราต้องเอาน้ำออกก่อน เราถึงมาผ่าครึ่งได้ ส่วนที่เป็นเจาะมะพร้าวเนี่ยเราต้องเปิดหัว แล้วก็จะใช้เครื่องจักรนี้แทงลงไปข้างล่าง ดึงออกมาปุ๊บก็เอาหลอดดูด ส่วนที่เป็นสกัดมะพร้าวเนี่ยเราจะเอามะพร้าวไปวางที่แท่นเครื่อง แล้วมีระบบแทงมะพร้าวขึ้นข้างบน แล้วน้ำก็จะไหลผ่านท่อ ส่งไปสู่ระบบทำความเย็น หรือว่าเป็นระบบที่จะเอาไปสามารถใช้ดื่มได้เลยนะ
แล้วสิ่งประดิษฐ์นี้ช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับวงการมะพร้าวอย่างไรบ้างคะ
ทำให้สามารถผ่อนแรงประหยัดเวลา แล้วก็ที่สำคัญคือสะอาด เพราะเนื่องจากว่าวัสดุที่เราใช้เป็นสแตนเลสเกรดทำอาหารโดยเฉพาะเลยนะครับ
ล่าสุดคุณสมสิทธิ์ยังได้วางแผนพัฒนาเครื่องปอกมะพร้าวอัตโนมัติ ที่ควบคุมการทำงานด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ สามารถปอกเปลือกและตัดแต่งให้สวยงามได้ภายในเวลาไม่เกิน 30 วินาที ช่วยสร้างประโยชน์ให้วงการธุรกิจมะพร้าวอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ศึกษาให้รู้จริงนะเพื่อจะให้อะไรเพื่อจะให้ได้ลูกค้าที่ได้สินค้าเราไปนั้นจะต้องใช้งานง่ายสะดวกนะฮะและก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้บริโภคนะครับ